ก็บอกว่าที่เนี่ยเขาอ่ะคือศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เด่นในเรื่องของการพนันการเล่นหวยการเล่นหุ้นเรื่องเงินเงินทองทอง
อ่าฮะ
มาดูเลยนะคะก่อนไหว้ จะได้ไพ่อะไรตอนนี้มีโชคไหมนะคะหนึ่งใบค่ะ พระแดมโชว์เลยค่ะ ไพ่เฮงไพ่ถูกหวยใบนี้ แค่เข้ามาเหยียบเองนะเนี่ย
ขนลุก ขนลุกขนลุกหลังจากเมื่อกี้เราดูไปแล้วเลขที่ออกเมื่อกี้ นะครับ
อืม
งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมดูซิว่ามาไม่มา
หนึ่ง
วันนี้เนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมนะกับหมอฝ้ายเนี่ยเราเนี่ยจะพาเรียกว่าไหว้พระตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ยหมอฝ้าย
ใช่ อยู่ที่สน.พระพาชัยหนึ่งค่ะอยู่ตรงข้ามกับปอเต็กตึงมูลนิธิปอเต็กตึง
อ่า ครับวันนี้เราจะพามาทำอะไรครับเนี่ยที่สอง
สำหรับคอหวยคนเล่นหวยเล่นหุ้นอยากรวยนะคะก็มาที่นี่เลยเป็น
โอ้โห
เหมือน
เล่นหวยเล่นหุ้นอยากรวย
ใช่จริงๆอ่ะคนจีนที่เขาแบบว่าเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ชอบแบบเล่นการพนันอะไรเงี้ย
อ่า
เขาจะห้อยเจ้าพ่อยี่กอฮงเป็นแบบล็อกเก็ตเลยนะ
โอ้
อ่านี่แหละคนจีนก็จะมากันแล้วก็เป็นที่รู้จักของชาวเยาวราช
โอ้โหแก๊งไฮโลแก๊งกำถั่วมากำ
คือกำแบบ
โป๊กกงโป๊กเกอร์มาได้ที่นี่นะ
รวย ที่นี่เลยรวยรวยแน่นอน
โอ้โห รวยแน่นอน ไปไงอ่ะ
ค่ะก็ข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นก่อนนะคะแล้วก็ขึ้นไปชั้นสี่เห็นไหมคะข้างบน
อ่า เฮ้ยอยู่ที่สอนอจริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริงเดี๋ยวบอกประวัติเดี๋ยวบอกประวัติว่าทำไมถึงอยู่ข้างบนตรงนี้
อ่าเดี๋ยวให้ผม อ่าอ่า
เขาบอกว่าที่เนี่ยเขาอ่ะคือศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เด่นในเรื่องของการพนันการเล่นหวยการเล่นหุ้นเรื่องเงินเงินทองทอง
อ่าฮะ
มาดูเลยนะคะก่อนไหว้ จะได้ไพ่อะไร อ่ะคำว่าได้ไพ่อะไรเนี่ยตอนนี้มีโชคไหมนะคะหนึ่งใบค่ะ ปึ๊บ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  พระแดมโชว์เลยค่ะ ได้ไพ่อะไรเอ่ยเฮ้ย ไพ่เฮงไพ่ถูกหวยใบนี้ แค่เข้ามาเหยียบเองนะเนี่ย
ขนลุก ขนลุกขนลุก
โอ้โห Wheel of Fortune ค่ะกงล้อมหาสมบัติ
โอ้โหกองล้อมหัศจรรย์
อันนี้ไพ่เฮงไพ่ถูกหวยมีใบเดียวนะจากเจ็ดสิบแปดใบ เลิศแค่ก้าวมาเหยียบนะเนี่ย
แค่ก้าวมาเหยียบเหรอ
นี้อันนี้บอกจำนวนเงินได้เลยนะว่าหลักแสน หลักล้านได้นะคะ
การพนันเหรอ
ใช่ หวยหุ้น
หวยหุ้น
แล้วก็เป็นเกี่ยวกับโชคดีโชคดีที่ดินอสังหาริมทรัพย์ขายงานได้งานแบบงานใหญ่งานเงินก้อนเลยก็ใบนี้แหละ
เออ โอ้โห เอาไปไปถอดแว่นก่อนดีกว่า ไป
Wheel of Fortune ค่ะ
อ่า Wheel of Fortune โอ้โหไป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 
มา นี่อุ้ยได้จริงๆนะเนี่ยไพ่ไพ่เฮงมาก แค่มาเหยียบเฉยๆเป็นไง
โอ้โห พี่ไนท์ฮะไลน์วิลเลจนะครับ เข้าได้นะครับ รายการ Menhoro นะ พี่ไนท์ดูอยู่นะครับไลน์วิลเลจเข้าได้เลยครับพี่ รายการเราต้องการสปอนเซอร์ครับ โอเค ไปต่อครับ
มานะคะมาเนี่ยไม่ต้องใช้อะไรเลยนะคะแค่มีเงินกับหัวใจที่อบอุ่นก็พอแล้ว
โอ้โหเงินกับหัวใจและที่อบอุ่นเนี่ยชอบ
อบอุ่นด้วยนะ
ชอบที่สุดเลยฮะ
ก็จะมีของที่ต้องใช้นะพี่มีชากาแฟหมากพลู
ชากาแฟหมักรู
ค่ะที่สำคัญแล้วก็จะมีธูปเทียนน้ำมันอย่างเงี้ยอย่างในชุดเนี่ย
อ่าอันนี้คือชุดเล็ก
ชุดเล็กร้อยหกสิบชุดใหญ่ก็มีชุดสามร้อยห้าสิบก็มีมีส้มมีส้มด้วยมีกระดาษด้วย
อืม
ครบเลย
ครบเซตได้เนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นเทียน
เทียน
เทียนคู่เพื่อแบบให้ส่องสว่างให้มีแบบ
ใช่
เดินบนหนทางที่ไม่ได้มืดมิดมีแสงสว่างตลอดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อย่างนั้นจัดเทียนเลยฮะตอนนี้บางทีเนี่ยไปในที่มืดมิดนิดหน่อย เทียนเลยฮะ
ก็เดี๋ยวไหว้เสร็จแล้วข้างในก็จะมีเซียมซี
บางคนเนี่ยเขาแบบใจใหญ่จริงแต่มีแค่แบบร้อยหกสิบบาทเงี้ยก็เอาชุดเล็กได้แต่ใจใหญ่กลับไปถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็ได้
ชุดเล็กได้
อืม
ทุกอย่างอยู่ที่ใจค่ะ
นี่อะไรครับ Fire the hole อันนี้คือ
ไปเช็ค
ระเบิดน้อยหนา
Headshot
นะฮะโอ้โหนี่ใครเล่น พับจี นะฮะตอนนี้นี่ใช้ได้เลยอันนี้แหม พับจี ป่ะ
ค่ะ
คุณอาร์ตคะมีกิมมิกนิดนึงค่ะให้เอาเงินเนี่ยม้วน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 แล้วก็ไว้ที่มือของ
อ่า
เจ้าพ่อยี่กอฮงจะซ้ายจะขวาได้หมดเลย
ขวาร้ายซ้ายดี
อ่าจัดไปนะคะ
ตอนนี้เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวนิดนิดนึงนิดนึง เลขอะไรคะ ให้หวย คนดูคุณผู้ชม
เอาเอาตัวไหนหกหนึ่งเก้าหกสองสี่หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยหกมาแหง
อ่า
หกมาแหง
ขอให้ได้คืนโกยเข้าหน้าเลยค่ะสาธุ
ตอนนี้มือถือผมก็เลยจะตกแล้วครับได้อาจจะได้ซื้อเครื่องใหม่อาจจะเก็บก่อน ชึบ อันนี้ไว้กับท่านอย่างนี้นี่ อันนี้มีอันหนึ่งก็คือเป็นบุหรี่ของท่านนะครับก็คือเราวางซ้ายขวา
ค่ะ ค่ะข้างละหนึ่ง
ข้างละหนึ่งซ้ายขวาครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวน้ำมันเติมตะเกียง
น้ำมันเติมตะเกียง
เมื่อกี้นี้จุดบุหรี่ใช่ไหมคะจะบอกว่าในสมัยอดีตอะค่ะในยุคของเจ้าพ่อยี่กอฮงเนี่ยเขาถวายเป็นฝิ่นเพราะว่าเขามีแบบดูดฝิ่นด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้มันผิดกฎหมายแล้วเนาะก็เลยเป็นเปลี่ยนเป็นซิก้าเป็นบุหรี่แทน
เฮ้ย ซื้อที่ไหนเนี่ย อยากได้เลยเนี่ยฮะโอ้โห ไม่เคยเห็นเฮ้ย ระเบิดน้อยหน่า โอ้โหไฟแช็กพลังแรงสูง ฮะมาจากเมืองจีนแน่นอนไม่ต้องกลัวนี่ฮะบอกไว้เลย เราได้ไหว้นะครับผมเรียกว่าศาลยี่กอฮงไปแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับคนขายลอตเตอรี่เป็นที่เรียบร้อยคุณฝ้ายมีหวยชุดไหมฮะ
มีค่ะ
มีหวยชุดมีกี่ใบบ้างฮะ
ใบละร้อย
ไม่ใช่ใบละร้อยโดนจับนะฮะใบละร้อยเนี่ยเขาให้ขายแปดสิบบาทคุณขายใบละร้อยตีตายเลย
อยู่สอนอด้วยนะ
โอเค ตอนนี้เนี่ยยังไงเอ่ยหลังจากเมื่อกี้เราดูไปแล้วเลขที่ออกเมื่อกี้
อ่ะ
หนึ่ง สี่ แปด
อื
นะครับ
ม
ไออันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดออนให้เร็วที่สุดเลยเพื่อทันงวดวันที่หนึ่ง
หนึ่ง
สิงหาคมดูซิว่าหนึ่งสี่แปดมาไม่มา
โอเค
เมื่อกี้เรามีหลายเลขนะเลข เซียมซี ผมเลขที่สิบสองแล้วเมื่อกี้ใบแบงค์เนี่ยก็มีไปแล้วเดี๋ยวลองไปดูแล้วกันว่าจะมีไหนมาบ้างไหมโอเค
โอเค
เดี๋ยวเรามาเช็คดวงสุดท้ายก่อนกับหมอฝ้ายก่อน
ใช่ค่ะ
ว่าผมเนี่ยจะต้องไปซื้อลอตเตอรี่ข้างล่างหรือเปล่าอ่ะ
อ่ะหยิบหนึ่งใบนะคะดูว่ามีโชคมีลาภไหม
อืมอึ๊บ
เฮ้ยได้หนึ่งอีกแล้วค่ะหนึ่งไม้เท้าไพ่เฮงไพ่โชคดีไพ่คนเก่งนะคะได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าเดี๋ยวขออีกใบหนึ่งมีเหรียญไหมมีเหรียญไหมอันนี้เลขหนึ่งนะเนี่ย อ่ะ มาค่ะ ปึ๊บ Tower นะคะ
แปลว่า
Tower แปลว่าถ้าเล่นหวยเนี่ยมีโอกาสเจ็บตัว <laughs> ทำมาหากินดีกว่าค่ะ
อ่านั้นถูกต้องฮะอันนี้เนี่ยทางของผมเลยทำมาหากินดีกว่า
นะ เออทำมาหากินดีกว่าเนาะ
หนึ่งเล่นหวยนี่ tower เลยนะ
Tower เลยนะ
ดูเลยเนี่ย
กระโดดออกมาจากตึกเลยค่ะเขาเรียกว่าตึกพังเลยนะใบเนี้ย
ไฟเนี่ยโฮ เมื่อกี้เนี่ยเราโอ้โหมีระเบิดน้อยหนาไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเล่นหวยเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นตั้งใจทำมาหากินดีกว่า
ใช่ค่ะคือมีทริคนิดนึงเวลาที่เรามาขอหวยมาขอโชคขอลาภเนี่ยเขาจะให้เสี่ยง เซียมซี
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่า เซียมซี บอกว่าคุณเนี่ยไม่ไม่มีโชคไม่มีลาภก็อย่าไปเล่นนะคะเพราะว่าเราขอแล้วแล้วเขาให้ไม่ได้ก็อย่าไปเล่นแต่ถ้าเกิดว่าท่านบอกว่าเอ้ยโชคลาภสุขสมอารมณ์หมายเนี่ยจัดเต็มค่ะมีบ้าน
ครับ อ่าฮะ ครับ
ขายบ้าน
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ
ถูก
เอางั้นเลยฮะผมว่าทำงานดีกว่าโอเคเดี๋ยวให้ หมอฝ้ายอธิบายหน่อยแล้วกันว่าสถานที่นี้มันเริ่มต้นยังไงอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ อ่ะคือต้องบอกก่อนว่าที่มีพ่อปู่ยี่กอฮงเนี่ยค่ะพ่อปู่ยี่กอฮงเนี่ยท่านเป็นเจ้าโรงหวย สมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าหวยกอขออ่าหวยกอขอนี่คือเป็นคนแรกที่นำหวยแบบถูกกฎหมายเนี่ยมาที่ประเทศไทยทำให้พวกเรามีหวยรัฐบาลสลากออมสินจนถึงทุกวันนี้
อืม
คือเรามาขอโชคขอลาภขอสิริมงคลนะคะ
อ่า
นอกจากที่ว่าขอหวยแล้วเนี่ยเราขอเรื่องงานได้
อืม หลังจากนั้นเนี่ยท่านได้ทำอะไรต่อ
คือท่านก็ได้ทำมูลนิธิปอเต็กตึง ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามสอนอพระพาชัย
อ๋อ คือคนนี้เป็นคนแรกที่ทำมูลนิธิปอเต็กตึง
ถูกต้อง
โอ้โห พูดใครก็รู้จัก
ใช่ค่ะแล้วท่านน่ะเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาคือ
เออ
เอ่อท่านเก่งในเรื่องของการพนันเรื่องหวย แต่ท่านได้มาท่านบริจาคหมดเลย
อือฮึ
แม้กระทั่งบ้านตัวเอง
แม้กระทั่งบ้านตัวเอง
ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นี่คือบ้านของท่าน
ฮะ
ขนลุกเลยนะ ตอนนี้รู้สึกแบบขนลุกจริงๆ
เออนี่นี่ขนลุกพร้อมกันเลย
ใช่ คือนี่แดดแดดร้อนมากนะแต่แบบขนลุก
นี่ขนลุกพร้อมกัน นี่ขนลุกพร้อมกัน เออ คือบ้าน
ก็ก็สละ
ของท่านสุดท้ายเนี่ยท่านก็สละ
ใช่
เพื่อส่วนรวม ก็คือตอนนี้เนี่ยก็คือสร้างเป็นสอนอพระพาชัย
ใช่ค่ะ หนึ่ง
หนึ่ง
มีสองอยู่ตรงนู้น
มีสองอยู่ตรงนู้น โอ้โห
ใช่ค่ะ แล้วก็คือพอพอท่านแบบบริจาคทุกอย่างเลยค่ะ ก็ได้รับนามสกุลพระราชทานเนาะแล้วก็ได้รับพระราชทานเครื่องราช
ครับผม อ่าฮะ
นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปไปดูข้างในเนี่ยจะจะเห็นเป็นเจ้าพ่อยี่กอฮงแล้วแต่งกายเหมือนสมัยรัชกาลที่หก
อ่า
ใช่ไหมอันนี้คือเครื่องราชพระราชทานที่รัชกาลที่หกเนี่ยมอบให้ค่ะ
ใช่ใช่ อ๋อ นามสกุลปัจจุบันก็คือเตชะวณิชอ่า ตามป้ายด้านหลัง
ใช่ ใช่ ตอนแรกนึกว่าความจำดีอ๋อเปล่าอ่าน
อ๋อ เปล่าอ่าน แน่นอนนะฮะ อันนี้จริงๆเนี่ยต้องขอบคุณหมอฝ้ายนะ ที่เรียกว่าพาผมเนี่ยมา
ค่ะ
ผมไม่เคยมาก่อนในชีวิตเลยนะ ปกติไหว้พระก็อาจจะไหว้ที่วัด ไหว้ที่เหมือนกับ อ่า ผมเป็นคนจีนก็จะไหว้ที่เหมือนกับศาลจีน
อือหือ
นะครับผม ที่เล่งไล่ยี่อะไรอย่างนี้ แต่วันนี้เนี่ยโอ้โหมาอีก
ค่ะ
เรียกว่าอีกที่หนึ่งแล้วกันซึ่ง
อีกมิติหนึ่งเนาะ
เราไม่เคยมาเลยจริงๆ
ค่ะ
ใครที่อยากจะมาสักการะที่นี่เนี่ย
ค่ะ
คือเขาเด่นในด้านอะไรบ้าง
ก็เด่นในเรื่องของโชคลาภการเงิน
โชคลาภการเงิน
จริงๆ การเงินโชคลาภนะคะ แล้วก็ในเรื่องของบริวาร เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่แบบบริจาคยิ่งให้ยิ่งได้
อือฮึ ยิงให้ยิงได้
จริงนะคะโดยเฉพาะเรื่องเสี่ยงโชค
โอเค อือหือ
เอาเป็นว่าทำมาหากินดีกว่าเนาะ
ถูกต้องยังไงเนี่ย แนะนำท่านเนี่ย
อืม
คือท่านร่ำรวยขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
ท่านก็ทำมาหากิน แล้วก็สำคัญ่เนี่ยก็คือท่านนำเรียกว่า
ใช
เอ่อ สลากกินแบ่ง เป็นคนแรกเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยแล้วทำให้มันถูกกฎหมาย
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นการทำมาหากินในอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
และสุดท้ายเนี่ยท่านก็ได้ทำมูลนิธิปอเต็กตึงที่ทุกคนรู้จัก
ใช่ ใช่ค่ะ
ผู้ชมที่ดูทางบ้านเนี่ยน่าจะได้เรียกว่าสาระดีๆนะฮะจากหมอฝ้ายนะครับผมถ้าเกิดเรียกว่าชอบนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe นะฮะช่องของเราด้วยที่ Menhoro นะ แล้วก็ให้หมอฝ้ายฝากนิดนึงว่าถ้าหมอเอออยากติดตามหมอฝ้ายเนี่ยสามารถติดตามได้ทางไหนบ้างครับ
ได้ที่ Horo Society นะคะ พิมพ์คำว่า Horo Society
ครับ
หรือว่าถ้าตาม ไอ จี ก็รัสรินแล้วก็เฟย์
โอเค อี พี หน้าเนี่ยผมกับหมอฝ้ายเนี่ยจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปสักการะหรือไปทำ mission อะไรที่ไหนเกี่ยวกับเรื่องดวงความเฮงนะครับผมติดตามชมใน อี พี หน้านะครับกับ Menhoro ครับยังไงวันนี้ผมกับหมอฝ้ายต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ